สวัสดีครับมาพบกับ HAPPY GUNPLA กันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ มีหุ่นตัวหนึ่งจะมารีวิวนะครับทำสีไป เสร็จเมื่อปีที่แล้วนะ จะเป็นหุ่นตัวไหนไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็น หุ่นepyonค่าย DABAN ตัวนี้นะครับ แต่ที่ทำไปไม่ได้เป็นสีแดงนะ ที่จะรีวิวไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ เพราะว่า ได้ทำสีไปแล้วนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับepyonตัวนี้ ได้ทำสีไปแล้วนะครับ นี่ได้ทำสีเป็นสี ม่วง สีม่วง เฉดดำนะครับ สีม่วงเฉดดำ นะครับepyonตัวนี้ ก็เป็นของค่าย DABAN นะครับ นี่ตัวนี้ค่าย DABAN ก็ สีเดิมๆ สีเดิมๆ สีเดิมๆมานี่ก็จะเป็นเฉดสีแดงนะ เป็นเฉดสีแดงที่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเปลี่ยนสีนะครับ เป็นเฉดสีแดงแบบนี้นะ อันนี้ชิ้นส่วนหาง ชิ้นส่วนโล่นะชิ้นส่วนโล่ที่ติดจากหางตอนเป็นแรงร่างเป็นยานก็ยังไม่ได้ทำสีนะครับ เป็นสีแดงเฉดนี้นะ สีก็ยังไม่ค่อยสดนะ นี่ก็จะเป็น รูปนี้นะครับ นี่รูปนี้ที่ว่า ตอนกำลังทำสีนะครับ มา เรามารีวิวกันเลยเนาะ เอาละมาตั้งกล้องปึ๊บ โอเคครับ epyonตัวนี้ก็ได้ทำสีเป็นสีม่วงไปนะครับ สีม่วง ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพิ่ม ไฟก่อนเพิ่มไฟก่อน นี่เดี๋ยว เอาไฟตั้งไว้ตรงไหนดี เอาไฟตั้งไว้ตรงนี้ได้นะแล้วกันเนาะ นี่นะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ตั้งไฟกันก็รีวิวกันสดๆอย่างนี้เลยนะตั้งไฟกันสดๆอย่างนี้เลย นี่ครับเอาละ อย่างนี้ดีไหมหรือมาสว่างไป มาประมาณนี้นะครับ ไม่เอาปิดดีกว่าเนาะ ปิดไฟแบบนี้ดีกว่าเนาะ เอาละ นี่หันมาอย่างนี้ก็จะโอเคละเอามุมนี้แล้วกันนะครับโอเคก็รีวิวกันสดๆแบบนี้แหละ <laughs> epyon ตัวนี้ก็เป็น MG นะ MG 1:100 นะครับ ครับได้ทำสีม่วง ก็ใช้เป็นสีของโกเบนะครับ สีของโกเบ สีดำก็ใช้เป็นของโกเบแล้วก็ได้เอา marker สีเงิน อันนี้นะ marker สีเงินอันนี้ตัดขอบไปนะครับตัดขอบ เดี๋ยวนะ ก็ได้เอา marker ตัดขอบตัวนี้ไปยังไม่ได้ใส่ให้นะครับตัวนี้ ใส่กันสดๆนี่แหละเนาะ ใส่ปีกกันสดๆนี่แหละ นี่ก็จะเป็นรูปร่าง แบบนี้ อ้าวหลุดนี่ไงเดี๋ยวจะรีวิวนะครับว่าตัวนี้มันหลุด ปีกตัวนี้หลุดง่ายนะครับ นี่นะ ของที่มีมาให้ ตัวนี้ผมได้มือสองมานะผมได้มือสองมาเขาก็จะประกอบมาให้แล้วนะ แต่เห็นเจ้าของเก่าเขาบอกว่า ประกอบง่ายนะประกอบง่ายนะตัวนี้ ประกอบง่าย ก็มีเหลาบ้างคว้านบ้างนะครับตาม โมจีนนะ อันนี้ตัวนี้ผมได้มือสองมานะเจ้าของเก่าเขาประกอบมาให้แล้วผมก็เลยเอามาทำสี มีอะไรมาให้มั่งนะที่เจ้าของมาให้ก็มีนี่เลย ชิ้นส่วนหางมังกรที่เป็นโล่นะครับที่เป็นโล่ได้ตัวนี้ยังไม่ได้ทำสีนะแล้วก็ ให้ มือแบ หนึ่งคู่มือกำหนึ่งคู่ แล้วก็อาวุธมาหนึ่งอันนะครับอันนี้ก็ได้ตัดขอบไปแล้วแล้วก็เอฟเฟกต์ ดาบ แล้วก็สลิงอันนี้สลิง ผมได้มาเป็นสีเขียวนะแต่ของเดิมน่าจะเป็นสีดำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้สลิง หรือว่าที่เรียกว่าสายพลังงานนะครับที่เชื่อมกับ โล่ส่วนนี้นะ มา ส่วนตัวนี้จุดขยับนะเดี๋ยวเอาปีกออกก่อนเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆ นี่หลุดอีกแล้วนี่นะครับ ชิ้นส่วนปีกตัวนี้นะที่เสียบตรงนี้จะหลุดง่าย ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็กาวไปได้เลยนะครับกาวไปได้แต่ผมไม่กาวนะเพราะว่า ได้เอาออกมาทำสีเอามาออก ใส่ติดดีคอนนั่นก็เลยไม่ได้กาวนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนเนาะเอามือออกก่อน จุดขยับนะครับก็ ส่วนหัวส่วนแล้วก็นี่ส่วนเข่านะ ส่วนเข่านะครับส่วนเข่าก็จะหลุดง่ายนะครับหลุดง่ายมาก ขยับโดนปุ๊บหลุดเลย จุดขยับส่วนหัวก็ นี่นะขยับขึ้นลงขึ้นลงหัน เวลาหันนี่ก็จะ เดี๋ยวขอเร่งแสงหน่อยเนาะ เวลาหันนะเวลาหัน ส่วนปากนะส่วนปากก็จะติดไหล่ตรงนี้นะครับติดไหล่ตรงนี้หน่อยต้องเงยขึ้นแล้วก็หมุน ก็หมุน นี่นะครับก็หมุนแล้วก็หมุน ก็หมุนได้นะครับ แต่ ถ้า นี่นะครับก็จะโดนก็จะติดขอบนะติดขอบส่วนนี้ เวลาหมุนนะครับก็ระวังกันด้วย นี่นะก็จะหมุนกลับไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหมุนกลับก่อนหมุนกลับได้แล้ว นี่นะครับแล้วก็ จะมีส่วนเขาที่หลุดง่ายนะครับส่วนเขาที่หลุดง่าย ก็ถ้ากาวได้ก็กาวแล้วก็ส่วน ชิ้นส่วนที่ ติดหูตรงนี้ก็ติด หลุดง่ายนะครับชิ้นส่วนนี้นะชิ้นส่วนนี้ หลุดง่ายถ้ากาวได้ก็ติดกาวไปเลยเพราะว่าหลุดง่ายมาก นี่นะครับอันนี้ผมติดกาวไปแล้วเพราะว่า รำคาญทนรำคาญไม่ไหวเพราะว่าหลุดโดนนิดนึงหลุดโดนนิดนึงหลุดนะครับ ส่วนแขน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ส่วนแขนก็หมุน หมุนได้นะครับสองข้าง หมุนได้รอบสองข้าง อันนี้ผมก็ทำสีไปกันก็จะค่อนข้างแน่นนะ นี่ครับ หมุนได้นะหมุนได้สองข้างนี่ มือ งอ นี่มืองอได้ประมาณนี้ สองข้าง หลุดอีกแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันเนาะ หลุดง่ายมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยใส่ จะหลุดง่ายมาก นี่ครับ งอได้ขนาดนี้สองข้าง สามารถตั้งการ์ดได้ นี่เลย แล้วก็ส่วน ลำตัว ส่วนลำตัวก็จะหมุนได้แค่นี้นะจะติดหมุนได้แค่นี้ซ้ายขวาขยับขึ้นลง นิดนึงนะครับหมุนได้แค่นี้ซ้ายขวา จะติดนะครับ กระโปรง ส่วนกระโปรง ก็ขยับได้นะครับขยับได้แต่กระโปรง หน้า กระโปรงข้างกระโปรงหลังนี่จะเป็นบอลจอยหมดนะครับ จะเป็นบอลจอยหมดนะของ DABAN นะเฉพาะของ DABAN นะที่เป็นบอลจอย นี่เราจะถอดให้ดู นี่ เราจะเป็นบอลจอย เร่งแสงหน่อยเนาะ ซูมไหมทีนี้ นี่ก็จะเป็นบอลจอย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอา เปิดไฟแป๊บนิดนึงอ่ะ ไฟ เอาไฟเปิดช่วยแสงสว่างนิดนึงนะครับ <laughs> ถึงว่าอุ้ย เอานั้นเราก็ทำก็นี่เลย เปิดช่วยแสงสว่างนิดนึงนี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นบอลจอย นี่นะครับบอลจอยแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ใส่ ถามว่าหลุดง่ายไหมก็หลุด ค่อนข้างยากหน่อยนะครับกระโปรงหลังสองฝั่งเลย แล้วก็หันน้ำมันขึ้นหน่อย กระโปรงข้างก็จะเป็นบอลจอยเหมือนกัน นี่นะครับ จะเป็นบอลจอยเหมือนกันแต่หลุดยากนะกระโปรงข้างหลุดยากแล้วกระโปรงหน้า ก็เป็นบอลจอยเหมือนกันจะหลุดค่อนข้างง่ายนะกระโปรงหน้านี่ครับเป็นบอลจอย นี่จะหลุดค่อนข้างง่ายนะกระโปรงหน้าโดนนิดนึงก็หลุด นี่ครับเรามาส่วนขา ก็ เดี๋ยวขออนุญาตติด ใส่ที่เดิมเนาะ ส่วนขานะส่วนขา ดูตอนงอข้างหลังก็งอ หลังก็งอได้นี่ประมาณนี้ ยกขึ้น อ้าวเดี๋ยวกระโปรงหลังหลุด เอานะเราก็ทำทางตัวนี้หลุดก็ว่าหลุดนะครับ จะยกขึ้นสูงไม่ได้นะกระโปรงหลังยกขึ้นสูงจะหลุดก็ได้ประมาณนี้ข้างหลัง แล้วก็ยืดไปข้างหน้านะข้างหน้า ข้างหน้าก็ เอาขึ้นได้เท่านี้นะ ข้างหน้าก็เอาขึ้นได้เท่านี้เพราะว่าติด กระโปรงหน้า สองข้างเลยอันนี้หลุดอีก สองข้างเลยนะครับ นี่สองข้างเลย งอ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่จะติดกระโปรงหลังนะครับนี่ ติดกระโปรงหลังก็จะหลุด ปึ๊บ ตอนยก ก็ ทำให้ยกขึ้นสูงไม่ได้นะเพราะว่ายกขึ้นสูงปุ๊บ กระโปรงหลังก็จะหลุดก็งอได้ประมาณนี้ข้างหลังประมาณนี้ปึ๊บแล้วก็ข้างหน้านี่ข้างหน้าหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวนะใส่ข้างหน้าก่อน ถ้าเกิดกาวได้ก็กาวไปเลยนะ สำหรับคนที่ต่อดิบนะครับ กาวได้ก็กาวไปเลยนะหลุดอีกแล้วเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ หลุดกันสดๆ กาวได้ก็กาวไปเลยนะ เพราะว่า ชิ้นส่วนมันก็ค่อนข้างจะมีหลุดง่ายอยู่เป็นบางชิ้นนะครับเป็นบางชิ้น เอาใส่ไงเดี๋ยวถอดก่อน ขออนุญาตนะขออนุญาต ถอดเลย ก็มีส่วนนี้นะที่หลุดง่าย เดี๋ยวขออนุญาต ขา โอเค ก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างนะขึ้นลง งอขึ้นงอลงก็ งอขึ้นมาไม่ได้นะติดกระโปรงหน้า ขึ้นมากเดี๋ยวกระโปรงหน้าก็หลุดนะครับแล้วก็ได้ประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้ นี่กระโปรงหน้าจะหลุดแล้วไม่ได้นะติด ก็ประมาณนี้นะปึ๊บ นี่นะโดยรวม เท้าก็ ลงได้ นี่ ขึ้นลงได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่นะครับขออนุญาตใส่ก่อน อันนี้ใส่ที่ อาวุธใส่อาวุธแล้วก็มีส่วนนี้นะ นี่ลืมบอกไปส่วนนี้ด้วย นี่นะครับ เป็นปีกส่วนนี้นะปีกส่วนนี้ก็หลุดง่ายหลุดง่ายมาก นี่นะครับถ้ากาวได้ก็กาวเลยนะครับเนี่ยส่วนนี้นะ จะหลุดง่ายมากอันนี้ของDABANนะครับที่หลุดง่าย นี่เนี่ยจะหลุดง่ายมากโดนนิดนึงก็หลุดนะครับโดนนิดนึงก็หลุด ดังนั้นก็ โอเคก็ มีเท่านี้แหละครับจุดขยับเนาะ แล้วก็ ปีก ส่วนปีกจุดขยับก็ นี่นะ ปีกกลางขึ้น ปีกกลางขึ้นกลางลง นี่ครับกลางขึ้นกลางลง ปึ๊บนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับปึ๊บ ตรงนี้สามารถ กางออกได้ แต่ฝั่งนี้ไม่ได้นะติดน่าจะติดสี นี่นะครับ จะติดไหม หลุด ถ้ากาวได้ก็กาวกันเลยนะ โอเคหลุดอีกแล้วว้า ก็จะรำคาญอยู่นิดนึงนะครับถ้าเอามาจับเลนท่านะ ส่วนสี ที่ผมทำไปก็เป็นสีม่วงนะสีม่วงของโกเบที่ได้พ่นไปจะเป็นเฉดสีม่วงดำนะครับม่วงดำนี่ แล้วก็ได้ติดดีคอไปนะ ได้ติด decal ไป แล้วก็ได้เอา marker ตัดขอบสีเงินนี่นะครับ marker ตัดขอบเป็นสีเงิน นี่ครับตัดขอบสีเงินไป ส่วนที่เป็นสีดำก็ตัดขอบไปนะครับสีเงิน แล้วก็เอา decal มาติดส่วนประกบก็จะประกบไม่ค่อยสนิทมากนะ ครับนี่ครับ เนื่องจากผมได้ทำสีไปด้วยแหละมันก็เลยประกบไม่ค่อยได้ <laughs> ประกบไม่สนิท นี่ก็จะพ่นสีทองของโกเบไปนะ ส่วนนี่นะที่ระบายอากาศก็เป็นสีทองนี่ก็ตัดขอบสีเงินไป นี่นะครับตัดขอบสีเงินไป นี่ส่วนด้านนี้ก็ตัดขอบสีเงินไปเหมือนกันนะ โดนนี้จะหลุดนะหลุดอีกแล้ว หลุดง่ายมากนะ นี่ส่วนด้านนี้ก็จะประกบไม่สนิทเลยเพราะว่า เนื่องจากอาจจะทำสีไปด้วยนะครับก็อาจจะติด สีไปนะก็ยังไม่ได้ขัดแก้นะครับ ส่วนนี้ก็ได้แต้มสีเงินเอาสีเงินแต้มไป ก็ได้เอาดีคอเหลือๆของตัวอื่นมาติดนะครับตัวนี้ตัวนี้หลุดอีกแล้ว นะโดนไม่ได้ นี่ โดนไม่ได้เลยนะ มา จัดท่ากัน ปึ๊บปึ๊บ นี่โอเคมาใส่ปีก ใส่ปีกก่อน นะครับ มา ก็ใส่ปีกอันนี้ก็โอ้ย เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นแขน ตอนใส่ปีกนี่จะขยับแขน มาด้านหลังมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะโดนปีกนี่ ตอนใส่ปีกแล้วจะขยับ นี่นะ ใส่ปีกแล้วขยับแขนไม่ได้ มากไม่ได้นะขึ้นลงแบบนี้ไม่ได้นะจะโดนปีกนะครับจะโดนแพ็คหลัง นี่นะขยับปุ๊บโดนข้างหลังเลยขยับขึ้นลงมากไม่ได้นะครับ ก็ขยับปีก ส่วนปีกก็มีลูกเล่น นี่นะครับ นี่ กลางขึ้นกลางลงได้ส่วนนี้ขึ้นลงได้ เดี๋ยวคลิป แปลงร่างเป็นยานผมจะ รีวิวอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่าถ้ารีวิวในคลิปเดียวเดี๋ยว จะนานไปนะครับนี่นะครับโดยรวม ใส่ปีกโดยรวมปึ๊บ ส่วนอาวุธ ก็เป็นนี่นะครับ ใส่อาวุธ นี่ใส่เอฟเฟกต์ อาวุธประมาณนี้ ก็ใส่สายพลังงาน ใส่พลังงานด้านนี้นะ ตรงโล นี่สายพลังงานก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ให้สีเขียวมา ใส่ เดี๋ยวก่อนนะน่าจะใส่ อาวุธที่มือก่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวนะ จะใส่อาวุธที่มือก่อนอุ้ย เอาแล้วไง นี่นะครับรีวิวกันสดๆนี่เลย หลุดกันเลยทีนี้อ่ะ ก็ส่วนที่หลุดง่าย กาวได้ก็กาวเลยนะครับส่วนไหนกาวได้ก็กาวไปเลยนะเพราะว่า ถ้าเราเอามาจับท่าบ่อยๆนี่ก็อาจจะรำคาญได้ ไทยแล้วล่ะปึ๊บนี่ตรงเมื่อกี้ตรงเอวหลุดนะครับ ถ้าเกิดไม่กาวนี่ก็จะแบบ รำคาญหน่อยนะ เนี่ยส่วนนี้หลุดอีกแล้วหลุดบ่อยมากกาวได้กาวเลยนะครับ โอเค ใส่สายพลังงาน ปึ๊บ นี่แหละใส่กันสดๆนี่เลย แล้วใส่โล่ก่อนนะ ใส่โล่ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะใส่โล่ เดี๋ยว ใส่โล่ใส่โล่ เดี๋ยวนะโล่ใส่ <laughs> โล่ใส่ยังไงผมดูก่อน น่าจะผิดพลาดทางเทคนิค นี้ปึ๊บ นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่ใส่หาง นี่ครับใส่หางปึ๊บ อ้าวสายพลังงานหลุด นี่นะ สายพลังงานก็จะใส่ได้ ใส่ได้เน้นนิดหน่อยอันตัวนี้ส่วนนี้หลุดอีกแล้ว ก็จะโดนตรงนี้หลุดตรงนั้นหลุดก็จะน่ารำคาญหน่อยนะ นี่นะครับถ้ากาวได้ก็กาวไปเลยนะครับ กาวได้ก็กาวไปเลย น่ะหลุดอีกแล้ว <laughs> แต่ก็อย่าไปหัวร้อนกับมันนะ เดี๋ยวใส่สายพลังงาน ปึ๊บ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  มาทีนี้ นี่ได้แล้วโอเค นี่นะครับ เนี่ยสายพลังงานหลุดอีกแล้ว ก็จะหลุดค่อนข้างง่ายนะสายพลังงาน ต้องใส่ต้อง โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนะจับ ทรงก่อน จับทรงให้มันยืนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาปีก แต่โดยรวมในโครงก็ นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่นะประมาณนี้เลย นี่จัดท่า action ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมือออกก่อน ส่วนปีก ประมาณนี้นะครับ ใส่อาวุธครบก็ประมาณนี้นะ เอาละเดี๋ยวท้ายคลิปจะจัดขึ้นแท่นหมุนให้ดูนะครับ ท่า action นะครับ โอเคก็ epyon ตัวนี้ก็ สำหรับ มือใหม่นะคนที่ยังไม่เคยต่อมัวจีนก็ ถามว่าต่อได้ไหมก็ต่อได้นะครับ แต่ต้องค่อยๆต่อดูตามคู่มือไปนะ พอดีตัวนี้ผมได้มือสองมานะก็เลย ไม่ได้ประกอบเองนะครับ แต่ข้อมูลมีข้อมูลจากเจ้าของเก่าก็บอกว่าประกอบง่ายนะประกอบง่ายแต่ detail มาก็ ค่อนข้างตื้นนะ สีเดิมๆมาผมก็เลยทำสีมาใหม่นะครับทำสีมาใหม่ โอเค นี่นะครับกันดั้มepyon โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิป จะขึ้นแท่นหมุนโชว์ตัวอีกทีนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวแป้งเป็นยาน ผมจะแยกไปคลิปแยกทำอีกคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะนาน คลิปนี้น่าจะยาวแล้วล่ะ โอเค ถ้า เพื่อนๆอยากทราบ วิธีทำสี หรือว่าวิธีพ่นสีนะ ว่าใช้ของยี่ห้อไหนดีหรือว่าใช้ของ แบบที่ผมพ่นเนี่ย ดีไหมอะไรเงี้ยก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะได้ตอบกันนะครับ โอเคอันคลิปนี้ก็ตัวนี้ก็ทำเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางเป็นไกด์สีให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า สีม่วง ตัวนี้ทำสีม่วงแล้วจะเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้นะโอเคหลุดอีกแล้ว แม่หลุดส่งท้ายคลิปเลย นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าในตอนนี้ก็ ราคาน่าจะประมาณ500กว่านี่แหละครับ500ถึง600นะ แต่ถือว่าคุ้มกับราคาไหมก็คุ้มนะครับคุ้มอยู่นะ นี่ถูกใจสายทำสี <laughs> สายต่อดิบก็ ต่อได้นะต่อได้ แต่ตัวนี้ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้นานแล้วนะ น่าจะ10 กว่าปีแล้วแหละ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบ ตัวนี้ก็ลอง search หาดูนะในแอปส้มหรือแอปม่วงก็อาจจะมีอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะแปลงร่าง เป็นยานให้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ลืมนะครับลืมให้ดูหางมังกรนะหางมังกรก็ขยับได้นะครับ นี่ ขยับได้ หมุนได้แบบนี้เลยนี่นะงอได้ นี่ครับงอได้ยืดตรงได้นะยืดตรงได้ เดี๋ยวเอาออกเลยเดี๋ยว เอาจากแขนก่อน นี่นะครับ ทำไมผมเรียกหางมังกรก็เพราะว่าตอนเป็นยานนะตอนเป็นยาน ส่วนตรงนี้จะเป็นของหางนะเป็นของหางมังกรก็เลยเรียกหางมังกร นี่นะนี่นะครับ ดัดตรงได้นะตรงได้แบบนี้นะแล้วก็งอได้ นี่งอได้นะงอได้ นี่งอได้เป็นวงกลมแบบนี้เลย นี่โดยที่ไม่หลุดเลยนะ โดยที่ไม่มีหลุดเลยชิ้นส่วนไม่มีหลุดเลย นี่ ถือว่า โอเคเลยนะนี่ครับ หมุนหมุนอีก นี่นะครับหมุนเป็นหางมังกร หางมังกรนะนี่ครับ โดยที่ข้อต่อไม่มีหลุดเลยนะครับข้อต่อแน่นมากนะส่วนโล่นี้ยอมรับเลย งานดี แน่นมาก นะครับขยับ นี่ไม่มีหลุดนะครับไม่มีหลุด โอเคครับผม